เอา
รัดคอมันเห็นไหมเนี่ย
ตาย <laughs> หนีเที่ยวดีนัก อ๋อ <laughs> ไปล้างตัวให้มันก่อน ลงน้ำคำอีกแล้ว
มาตุนมา มา มา ไปอาบน้ำเลย โก้ถอย โก้ถอย
ขี้ดื้อคักแน่
โก้ถอย แม่จะล้างตัวไอ้ตุนเนี่ย
โบมานี่โบ โบมา โบยังไม่ต้องอาบลูก มา มานี่ก่อน ยังไม่ต้องอาบ รอให้ตุนมันอาบก่อน โบเร็วๆ โบมานี่ โบหาแม่เร็วๆ มานี่กินขนมมา ขนม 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 เร็วๆ เร็ว จิ๋วมานี่มา กินขนม มา มากินขนม นี่ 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 ขนม นี่ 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 โบ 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 จิโบ จิโบ นี่มา จิโบ แหม โดนหลอก <laughs> โดนหลอกอ่ะลูก แม่มีขนมให้ปะวะ ไป มาทางนี้ นี่ นี่ ขนมอยู่นี่ โบ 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 ขนมอยู่นี่ลูก ขนม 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 มา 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 โดนหลอกอีกแล้ว โดนหลอกอีกแล้ว <laughs> โดนหลอกอีกแล้ว โดนหลอกว่าเป็นขนม ดมดิ ขนมไหมลูก งับ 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 ขนมมาลูก ขนม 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 นม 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 <laughs> ปากกา แตก เดี๋ยวแตก กอง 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 อ่ะ กอง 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 โป๊ะ โป๊ะ ให้ตุ่นมันอาบน้ำก่อน อย่าไปกวนมัน รู้ไหม มานี่ มานี่ นี่ นี่ ขนมอยู่นี่มา โบ๊ะ ขนมนี่ นี่ โบ๊ะ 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 นี่ขนม ขนม ขนมมา ขนม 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 <laughs> หลอกว่าเป็นขนมนี่ไวเชียว ไวเชียว อร่อยนะเนี่ย กินเปล่า โอ้ย รูปตีนหมาเนี่ย ข่วนหน้าเลยเนี่ย นี่ ข่วนหน้าเลย เอ้า อยากได้เหรอ อยากได้ทำไง ขอมือก่อน ขอมือก่อน ไอ้ตุ่นอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดตัวให้